ใครที่เข้ามาช่องผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเนาะโอเค ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ปะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นผมจีโน่ช่องเดนสัชชันเหมือนเดิมผมก็วันนี้ มาอยู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะใน map ที่มีชื่อว่า Blair กันอีกแล้วเนาะวันนี้ไม่ได้มาเล่น แต่วันนี้จะมาสอน น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าการสอนก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็คือปีนี้จะมาสอนเรื่อง <coughs> ที่คุณควรรู้ก็คือชนิดของผีครับผมหรือว่าผีเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างของแต่ละตัวอะไรเงี้ยผม แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะถ้าได้ยินเสียงรบกวนยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มัน มีเรื่องอะไรนิดหน่อยเนาะก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะมีผีอะไรให้เราดูบ้าง โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเบลอหน้าจอนะตอนอธิบายครับผมแต่ยังไม่เบลอนะผมโอเคไป แล้วผมก็ได้เข้ามาใน เกมแล้วผมเดี๋ยวผมจะมาทำการอธิบายผีแต่ละชนิดนะครับผมว่าผีเนี่ยประวัติมันมีอะไรบ้าง แล้วก็หลักฐานการได้ผีเนี่ย ผีแต่ละตัวมีหลักฐานอะไรบ้างครับผม แล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมจะมาบอก trick การหาหลักฐานด้วย มันไม่ใช่ trick การหาหลักฐานเขาเรียกว่าอะไรนะ trick การสรุปผีโดยใช้หลักฐานแค่2อัน อะไรอย่างนี้เพราะว่าปกติผีจะต้องใช้หลักฐาน3หลักฐานใช่ไหมเพื่อสรุป แต่มันจะมี trick ก็คือใช้2อย่างแล้วคอยสังเกต ว่าอันไหนมันออกหรือไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราไปดูตรง journal กันก่อนเลยครับผมก็คือตรงรูปหนังสือผมด้านขวานะฮะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะมันนี่ มาแล้วผมก็บอกแล้วว่าตรงนี้มันจะมี4อันให้เลือกเนาะซึ่งผมบอกวิธีการใช้ของไปแล้วประโยชน์แล้วก็การใช้ เนาะผมตรงนี้ผมก็บอกไปแล้วว่ามีหลักฐานอะไรบ้างหรือผีอะไรยังไงนะผมตรงนี้ก็แค่เป็นสอนเฉยๆ และตรงนี้ Ghost นะฮะก็คือผีแต่ละชนิดนะผมว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งผีในเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมด12ชนิดด้วยกันนะผมเนี่ยเพราะว่ามันมี6หน้าแล้วนะแล้วมันมี6ไอ้นี่ มี6หน้าแล้วหน้ามันมี2หน้าไงเนี่ย12ตัวครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะทำการบอกผีก่อน ว่าผีเนี่ยมัน เป็นอะไรยังไงบ้างครับผมประวัติอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูพี่ผีตัวแรกเลยดีกว่าครับผมไปเบอร์หน้าจอ โอเคผีตัวแรกครับผมที่ผมจะมาเล่าก็คือบันชีนะครับผมบันชีนั่นแหละครับผม บันชีเนี่ยมันเป็นผีที่พอเวลามันล่าแล้วมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันตรายมากเลยนะผมบอกก่อนแล้ว มันจะแบบว่า คือมันถ้ามันรู้ว่าใครอยู่ที่ไหนอะมันฆ่าเลยอะ จริงๆ แล้วก็ผีตัวนี้เนี่ยมันแบบว่ามีความแบบ ใครนะ กลัวกับไม้กางเขนนะครับผมถ้าเล่นใน Specter ผมเคยเล่าไปแล้วผมว่าบันชีเนี่ยมันจะกลัวไม้กางเขนนะครับผม แต่ในนี้มันจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับผม ซึ่งถ้าผมเนี่ยประวัติเนี่ยผมแปลไม่ได้ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอไปขึ้นข้อความให้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมแปลไม่ค่อยได้ครับผมอังกฤษผมไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหลักฐานเลยดีกว่า หลักฐานของผี Banshee เนี่ยก็จะมี EMF level 5ผม Fingerprint ลายนิ้วมือ แล้วก็ Freezing Temperature ก็คือห้องเย็นนะผมนี่คือหลักฐานของ Banshee เนาะเดี๋ยวประวัติเนี่ยผมจะเอาไปใส่เป็นข้อความแล้วกันเนาะ ซึ่งผมก็แปลได้ไม่ค่อยถี่ถ้วนเนาะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเก่งอังกฤษก็จริงนะแต่ผมเนี่ยอ่านออกแต่แปลไม่ค่อยได้เว้ย ศัพท์มันทางการเกินผมศัพท์มันสูงเกินอะผมแปลไม่ได้ โอเคและนี่ก็คือหลักฐานแล้วก็ประวัติของ Banshee ครับผม วันนี้มาแบบไวๆเลยเร็วๆเลยครับผม อันนี้อธิบายเร็วๆเนาะ ตัวที่2 Demon Demon เป็นผีที่แปลว่าปีศาจนะผม เดี๋ยวผมขึ้นแปลให้ด้วยว่าตัวอะไรแปลว่าอะไรบ้าง Demon เนี่ยเป็นผีที่ค่อนข้างอันตรายครับผม แล้วผีตัวนี้เนี่ยมันชอบมาโจมตีบ่อยด้วย มันชอบแบบว่า มาพยายามทำร้ายเราบ่อยอะไรอย่างนี้ ก็คือล่าบ่อยนั่นแหละครับผม ซึ่งผีตัวนี้เนี่ย จะมีหลักฐานทั้งหมด 3 อย่างก็คือ freezing temperature ห้องเย็น ghost writing คือเขียนหนังสือครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่ง spirit box ก็คือผีตอบครับผมผีสามารถสื่อสารได้เนาะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Demon นะผมว่า Demon มันเป็นอะไรยังไงนะครับผม ใครที่อ่านไม่ทันไป pause คลิปแล้วก็ อ่านได้ครับผม pause ก็คือหยุดนั่นแหละครับผม เราไปดูผีตัวต่อไปดีกว่า ผีตัวต่อไปจิน จินนะผม จินอ่ะมันเป็นผีที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หวงแหนสถานที่ตัวเองมาก และถ้าเรายิ่งไปอยู่ที่ที่มันอยู่อ่ะก็คือห้องผีแหละ ยิ่งไปอยู่ที่ที่มันอยู่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะนานเมื่อไหร่อ่ะมันจะยิ่งแบบโกรธมากแล้วมันจะเดินไวเป็นพิเศษด้วยจินอ่ะ เพราะฉะนั้นจินอ่ะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมโคตรเกลียดและน่ากลัวสำหรับผมมาก นะผม หลักฐานของจินเนี่ยก็คือ EMF level 5ครับผม Ghost Orb ก็คือวงกลมผีนั่นแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Spirit Box ผีตอบนะผมผีสามารถสื่อสารได้ เนาะจินก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือหลักฐานของจิน นะฮะแล้วก็ประวัติด้วย ต่อไปตัวที่สี่ครับผม ตัวที่สี่ต่อมาเลยแบบไวๆมาก Mare Mare มันเป็นผีที่แบบว่า เป็นฝันร้ายครับผม มันจะแข็งแกร่งในเมื่อมันอยู่ที่มืดนะฮะ เออ Mare เนี่ยมันเป็นผีที่แบบว่าเขาเรียกว่า แข็งแกร่งตอนอยู่ที่มืด Mare มันจะเป็นผีที่แข็งแกร่งตอนมันอยู่ที่มืดมากครับผม ถ้ายิ่งมืดมันจะยิ่งแข็งแกร่งเนาะแต่ตรงกันข้าม ถ้าสถานที่ที่คุณอยู่นั้นยิ่งสว่าง มันจะอ่อนแอลงนะฮะนี่คือ ของ Mare เนาะประวัติของ Mare นะผม Mare เนี่ยมีหลักฐานก็คือ freezing temperature ห้องเย็น 2 Ghost Orb ก็คือผีตอบครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ ขออภัยด้วย Ghost Orb วงกลมผีครับผมขออภัยด้วยครับผม แล้วก็อันที่3 Spirit Box ผีสื่อสารนะผมขออภัยด้วยตะกี้แปลผิด <laughs> นะครับเบลอๆนิดนึง พอดีหลักฐานมันซ้อนกันอะ ผมเลยแปลผิดอ่ะ <laughs> ขอโทษด้วยขอโทษ เราไปดูตัวที่5ครับผม ตัวที่5โอนิ โอนี้เนี่ยตามตำนานมันเป็นยักษ์ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะแบบว่า มันก็มีความน่ากลัวแล้วโหดเหมือนกันกับ demon นะครับผมโอนี้เนี่ย มันก็อันตรายพอๆกับ demon เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้ามันเห็นใครมันจะเอาคนนั้นก่อนแล้วครับผมก็คือมันเจอใครมันวิ่งใส่คนนั้นก่อนเลย แล้วผมคือโอนี้เนาะ ซึ่งโอนี้เนี่ยมันจะมีหลักฐานด้วยกันก็คือ EMF level 5 นะครับผม Ghost Writing แล้วก็ Spirit Box ครับผมก็คือมี EMF 5 เขียนหนังสือแล้วก็ผีสื่อสารนะผมนี่คือประวัติของโอนี้เนาะ ต่อไปครับผม Phantom ครับผม Phantom เนี่ยมันจะเป็นผีที่ เอาตามตำนานที่ผมเคยไปดูมานะ Phantom มันสามารถแปลงร่างเป็นพวกเราเป็นคนได้อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่ง Phantom เนี่ยมันจะแบบ มันจะเขาเรียกว่ายังไงนะ เป็นผีที่แบบว่า อันนี้ผมแปลไม่ได้ว่ะ <laughs> คำมันแบบ <laughs> คำมันทางการเกินเดี๋ยวผมขึ้นประวัติให้เลยแล้วกัน <laughs> ผมแปลไม่ได้ว่ะขอโทษ <laughs> ผี Phantom ผมแปลไม่ได้จริงแม่งคำทางการเกิน นะผม ซึ่ง นั่นแหละผมคือคำทางการของมัน นะฮะ <laughs> คือประวัติของมันแล้วแหละผมแปลไม่ได้ขอโทษด้วยนะผมแปลไม่ได้จริงอันนี้ ต้องขอยอมรับว่าแปลไม่ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูหลักฐานเลยดีกว่า ไม่ต้องไอ้นี่เดี๋ยวผมขึ้นประวัติให้ หลักฐานของมันเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 อย่างก็คือ EMF level 5ครับผม Freezing Temperature แล้วก็ Ghost Orb ครับผมก็คือ EMF level 5 ห้องเย็นแล้วก็วงกลมผีนะครับผม ผมไม่สามารถแปลประวัติ Phantom ได้จริงๆครับผม Phantom มันเป็น โอ้โห เดี๋ยวผมไม่เบลอหน้าจอแล้วทุกคนดู อ่ะ <laughs> อย่างเงี้ย ใครแปลได้แปลเลยนะครับผม โอเค อันต่อไปครับผม ก็คือ Poltergeist นะครับผม Poltergeist เนี่ยที่ผมเคยบอกไปเนี่ยมันเป็นผีที่แบบว่า มันเป็นผีที่มาจากหนังเนาะซึ่งมันเป็นผีที่แบบว่า แบบเขาเรียกว่าไงชอบ เคลื่อนย้ายสิ่งของแบบ เคลื่อนย้ายสิ่งของหลายอันได้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วแบบ คือแบบ เป็นผีที่แม่งแบบรำคาญมากครับผมผีตัวนี้มันเป็นผีที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะคือแบบสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของได้แบบว่าหลายที่ได้ติดต่อกันอะไรอย่างนี้ และผีตัวนี้เนี่ยเป็นผีที่มันไม่ค่อยออกมาล่าเนาะแต่ถามว่าออกมาล่าไหมมันก็ออกนะแต่มันจะไม่ค่อยออกมาล่าแบบ นานๆทีอะไรอย่างนี้ครับผม ซึ่งหลักฐานของมันเนี่ยก็จะมี 3 อย่างครับผมก็คือ fingerprint ลายนิ้วมือครับผม Ghost Orb ก็คือวงกลมผีแล้วก็ Spirit Box ผีสื่อสารนะครับผม อันนี้คือ Poltergeist เนาะ โอเค ต่อไปครับผม Revenant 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 นะผมแปลผิดยังไงขออภัยด้วยนะ Revenant เนี่ยเป็นผีที่แบบว่า ผมไปดูมาแล้วมันแปลว่าผีความโกรธแค้นเว้ยเพราะว่า Revenge มันแปลว่าอะไร Revenge แปลว่าแก้แค้นไงเออ ซึ่งผีตัวนี้เนี่ยมันจะ โจมตีช้านะ มันจะแบบว่ามันจะออกมาโจมตีช้า แต่ถ้ามัน แบบว่ามีอะไรไปเกิดขึ้นกับมันอะไรอย่างงี้ใช่แบบว่าอยู่นั่นมันนานๆเกินไปหรือไปอยู่ที่นั่นนานเกินไปอะไรอย่างงี้ มันจะยิ่งโหดขึ้นแล้วมันจะยิ่งออกมาล่ารัวขึ้นนะผม นี่คือผี Revenant ครับผม ซึ่ง Revenant เนี่ยจะมีหลักฐานก็คือ EMF level 5ครับผม Fingerprint ลายนิ้วมือครับผม แล้วก็ Ghost Writing คือเขียนหนังสือ นะฮะ ตัวต่อไป Shade ตัวนี้เนี่ย มันเป็นผีที่ค่อนข้างที่จะขี้อายครับผม ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วเนาะ มันเป็นผีที่ไม่ค่อยออกมาล่าคนนะฮะ และก็เป็นผีที่ไม่ค่อยแสดงหลักฐานด้วยครับผม ต้องพยายามสังเกตดีๆว่าเราทำไปแล้วอันไหนหลักฐานอันไหนมันไม่ยอมออกมานะ ซึ่งผีตัวนี้เนี่ยมีหลักฐานก็คือ EMF level 5 Ghost Orb ก็คือวงกลมผี แล้วก็ Ghost Writing ก็คือเขียนหนังสือ นะฮะ นี่คือลักษณะของผีเฉดเนาะ ต่อไป Spirit Spirit เป็นผีที่ มันไม่เชิงผีอะมันเป็นวิญญาณนะผม Spirit เนี่ย ซึ่งมันเป็นวิญญาณที่แบบว่า อันตรายและน่ากลัวอยู่ครับผมอ่ะ แล้วถ้ามันยิ่งมีพลังมากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย มันจะแบบว่าฆ่าแบบมันลุมาฆ่ารัวๆครับผม ซึ่งมันแปลมาในนี้ผมแปลให้เนาะ มันเป็นผีที่มันเป็นวิญญาณที่มันเป็นผีที่แบบว่า ปกติในผีมากที่สุดแล้วผมสปิริตเนี่ย ปกติในส่วนของพวกภูตผีวิญญาณอะไรเงี้ยมากที่สุดแล้วผมสปิริตเนี่ยครับผม ก็ ผีตัวนี้เนี่ย หรือว่าสปิริตนะครับผมจะมีหลักฐานกันทั้งหมด 3 อย่างก็คือ fingerprint ลายนิ้วมือครับผม Ghost Writing เขียนหนังสือ Spirit Box ผีสื่อสารได้ครับผม ซึ่งไอ้สปิริตเนี่ยผมขอบอกนะว่าในตระกูลผีที่ผมอ่านมาทั้งหมดเนี่ยสปิริตเป็นผีที่ปกติมากที่สุดแล้วผม ก็คือเป็นผีที่เราเจอกันได้ทั่วไปอะ มากที่สุดแล้วผมเช่นวิญญาณอาฆาตอะไรอย่างนี้ วิญญาณแบบ วิญญาณจางๆอะไรอย่างเงี้ยของสปิริต มันจะเป็นอะไรที่เราเจอได้บ่อยที่สุดแล้วผม ต่อไปนะฮะ Wraith Wraith นะผมในเกมแต่ก่อนใน Specter มันจะมีนะฮะ แต่มันจะไม่บอก อะไรนะ มันจะไม่บอกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่บอกว่ามันหลักฐานคืออะไร แล้วก็ ประวัติเป็นมายังไง แต่เกมนี้มีนะฮะ Wraith เนี่ย Wraith เนี่ยเป็นผีที่ค่อนข้างอันตรายมาก แล้วผีตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถก็คือมันบินได้ ใช่ แล้วมันสามารถทะลุกำแพงได้ด้วย เอออันนี้คือความน่ากลัวของ Wraith ผมเล่นมาเนี่ย ถ้าที่ผมเล่นมานะ มาถึงปัจจุบันเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอผี Wraith เลย คือหาทุกครั้งอะแม่งไม่เจอผี Wraith สักครั้งเลย ขนาดเล่นโหมดยากเลยนะ เออ ซึ่งผีตัวนี้เนี่ยมันจะมีหลักฐาน 3 อย่างก็คือ fingerprint ลายนิ้วมือครับผม freezing temperature ห้องเย็นแล้วก็ spirit box ผีสื่อสารนะฮะ นี่คือทั้งหมดของ Wraith เนาะซึ่ง Wraith เนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวมากนะผมเพราะว่ามันสามารถเดินทะลุกำแพงได้อะไรอย่างนี้มันไม่เดินมันบินทะลุกำแพงได้เลย <laughs> ผีตัวนี้มันบินได้นะครับผม ตัวสุดท้ายครับผมยูเรอินะครับผมยูเรอิเป็นผีที่เขาเรียกว่ายังไงนะ แบบว่ามันเป็นผีที่เกลียดแค้นอะไรอย่างนี้ แล้วเป็นผีที่โกรธแค้นด้วยนะครับผม ซึ่งผีตัวนี้เนี่ย มันแบบเขาเรียกว่ามันกลับมาจากโลกหลังความตายเว้ยเพื่อมาล้างแค้น ที่มันได้สะสมไว้อะไรอย่างนี้ อันนี้คือประวัติของผียูเรอินะครับผม ซึ่งผมแปลเท่าที่ผมรู้นะฮะ หลักฐานของมันเนี่ยก็จะมี 3 อย่างครับผมก็คือ freezing temperature ครับผม ghost orb แล้วก็ ghost writing ก็คือห้องเย็น วงกลมผีแล้วก็ผีเขียนหนังสือนะฮะ นี่คือทั้งหมดของยูเรอินะครับผม แล้วก็ นี่ก็คือทั้งหมดของผีที่ผมเล่ามาครับผม ถ้ามีงงตรงไหนอะไรยังไงขออภัยด้วยนะฮะ โอเค หลังจากที่เราได้ทำการอธิบายผีแล้ว เราจะมาทำการบอก trick กันนะครับผม ซึ่ง trick ของผมเนี่ยก็คือ trick การแบบว่าใส่พวกแบบเขาเรียกว่าไงนะ ใส่หลักฐาน 2 อันแล้วอีกอันหนึ่งเดาหรือใช้หลักการอะไรอย่างนี้เพื่อที่ว่าจะได้ผีที่ถูกต้องนะผม อ่ะ สมมุตินะฮะสมมุติเนี่ยผมเลือกให้เป็นผมหาอย่างนี้ได้แล้วกันนะ ผมหา EMF 5 แล้วก็ สมมติเป็น freezing temperature แล้วกัน มันก็จะเหลือผี 2 ตัวผมก็คือ Banshee กับ Phantom นะฮะ ก็ Banshee เนี่ยเป็นผีที่มีหลักฐานอะไร Banshee ก็คือลายนิ้วมือใช่ไหม Phantom ก็คืออะไร เดี๋ยวผมดูก่อนผมจำไม่ได้เหมือนกัน Phantom คือ Ghost Orb ใช่ไหมฮะ เราเนี่ยก็พยายามทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เช่นแบบเอากล้องไปวางอะไรอย่างนี้แล้วไปดูอย่างนี้ ถ้ากล้องเนี่ยเราดูยังไงอ่ะมันไม่มี Ghost Orb แน่นอนอ่ะ เราต่อไปเลย Banshee ไม่ต้องกลัว หรือถ้าดูไปแล้วมันมี Ghost Orb ก็แสดงว่านั่นแหละ Phantom นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการดูเนาะวิธีการเดาหลักฐานเนาะผมก็คือใช้ทฤษฎี แต่ เราดูอะไรเงี้ยเราดู Ghost Orb อะเราคิดว่ามันไม่มีแล้ว แต่เรายังกังวลกังวลใจอยู่ว่า เอ้ย Ghost Orb มันมีปะวะ ให้เราสังเกตลักษณะของผีเว้ย ซึ่งผี Banshee เนี่ยมันออกมาล่าบ่อยใช่ไหมแต่ Phantom มันออกมาล่าไม่ค่อยบ่อยครับผมนะ เออ ก็ถ้าเราเข้าไปข้างในแล้วเราลองไปทดสอบอะไรอย่างนี้ แล้วมันออกมาล่าบ่อย อันเนี้ย Banshee แล้วผม แต่ถ้ามันออกมาล่าไม่บ่อยเนี่ยตามลักษณะของมันเนี่ยก็คือ Phantom นะฮะ อันนี้ก็คือ trick การล่าผีของผมก็คือ พยายามหาหลักฐานหนึ่งเป็นหาหลักฐานแบบว่า จุดตัด จุดตัดอะไรอย่างนี้ว่า เอ้ย ไม่ใช่แน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับผม หรือไม่ก็สังเกตลักษณะของผีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันหนึ่งก็ได้ให้ดูก็ได้ สมมุติยกตัวอย่างก็เช่นแบบว่า Spirit Box อะไรอย่างเงี้ยผม อ่ะ Spirit Box Spirit Box กับ Ghost Orb อะไรอย่างงี้ มันก็จะเหลือผีทั้งหมด นี่ครับผมตามนี้ครับผม Jinn Mare Poltergeist ครับผมซึ่งเป็นผีที่ผมเจอบ่อยที่สุดละ Jinn Mare Poltergeist มีอะไรบ้างครับผม Mare ก็คือ freezing ครับผมห้องเย็นนะครับผมแล้วก็ Jinn Poltergeist ก่อน Poltergeist ก็คือ ไม่ใช่ขอโทษ Poltergeist คือ fingerprint นะผมแล้วก็ Jinn คืออะไร Jinn ก็คืออะไรวะดูก่อน EMF 5ครับผม ให้ทุกคนลองเอาหลักฐานใดหลักฐานหนึ่งไปลองเอาของชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปสรุปหลักฐานก่อนเช่นเอาเครื่องวัดอุณหภูมิอะไรเงี้ย ไปตรวจดู ถ้าไปตรวจดูแล้วห้องมันไม่เย็นอ่ะห้องไม่ถึงศูนย์สักทีห้องมันไม่เกินศูนย์สักที เรา ตัดอะไรนะ freezing นี่คือ poltergeist ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ใช่ไม่ใช่อ๋อ Mare ขอโทษ <laughs> เราก็ตัด Mare ออกไปได้เลยผมความจำสั้นใน1 EA นะฮะแล้วก็ตัด Mare ออกไปได้เลยทีนี้ก็จะเหลือแต่ Jinn กับ Poltergeist ใช่ไหมฮะ แล้ว Jinn เนี่ยมันมีอะไร Jinn มันมี EMF 5แล้ว Mare เนี่ยมันมีลายนิ้วมือนะฮะ สมมุติเนี่ยเราเอา EMF ไปไว้ในห้องนั้นอ่ะแล้วเราก็คอยดูเราก็ดูแล้วว่าเอ้ยทำไมมันไม่ออกมาสักทีว่า EMF level 5มันไม่ขึ้นสักทีเราตอบไปได้เลยว่ามันคือ poltergeist นะฮะ นี่คือวิธีการเดาเนาะเป็นทฤษฎีนะครับผมแล้วก็ไม่ก็อีกอย่างก็คือเราหาหลักฐาน3อย่างเนี่ยเราแม่งมัน เรากลัวว่าเอ๊ะไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะ เราก็ดูลักษณะของผี จินเนี่ยมันจะเดินเร็วแล้วมันจะออกมาล่าบ่อยนะผมแม่ มันจะกลัวมันถ้าเราเปิดไฟแล้วมันไม่มาล่า นั่นก็เป็นแม่ครับผม poltergeist ก็ มันจะล่าไม่ค่อยมากอะไรอย่างนี้แต่ถ้าได้ยินเสียงของแตกอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆ poltergeist นะครับผมอันนี้คือลักษณะของผีเนาะถ้าเรามันไปตรงกับเราตรงไหนหนึ่งเราก็เดาได้เลยว่ามันคืออันนั้นแน่นอน แต่โอกาสถูกโอกาสผิดมันจะมี 50-50 เหมือน 50-50 นะครับผมไม่ confirm 100% เนาะถ้าให้ดูลักษณะของผีหรือ ไอ้นิสัยของผีผมไม่ confirm 100% เนาะแต่ ถ้าจะให้ confirm เกือบ 100% นะ ประมาณก็70ประมาณ 85% แล้วกันนะ ก็คือพยายามเอาหลักฐานใดหลักฐานหนึ่งไปทดสอบแล้วถ้ามันไม่ออกก็ออกก็ตอบอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าพูดแล้วงง ก็กลับไปย้อนฟังใหม่นะฮะ <laughs> นะผมก็คือ trick การหาหลักฐานนะผมหรือไม่ก็ trick การเดาชนิดของผีนะผม และนั่นนี่ครับผมก็คือทั้งหมด ที่ผมได้พูดมาครับผมอะไรครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะฮะถ้าใครอยากให้ผมสอนเล่นเกมให้ผมสอนเล่น map อะไรต่อก็มาบอกได้นะฮะว่าที่สอนแบบอะไรเนาะแต่ขอไม่ใช่แบบว่าที่แบบว่า สอนฟาร์มสอนอะไรอย่างงี้เนาะมันไม่ใช่สายผมผมจะเป็นสายแบบที่แบบว่าที่มันเล่นยากๆอ่ะที่มันเล่นแบบว่าใช้หลักสูตรใช้เทคนิคอะไรอย่างงี้ครับผม ใครที่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงก็มาถามผมได้ครับผมเดี๋ยวผมสอนให้นะฮะถ้าเนี่ยผมไม่รู้ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมที่ผมบอกไปแล้วเนาะกดไลค์ subscribe นะผม ลาก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าครับผม